สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรัญญา ใจเยือกเย็น วันนี้จะมาสัมภาษณ์เปิดใจครูในของฉัน วิชาคุณธรรมจริยธรรมความเป็นครูนำเสนอโดยอาจารย์ดรณัฐวัฒน์ พุ่มดียิ่ง คำถามที่หนึ่งนะคะ ที่มาประกอบวิชาชีพครู
ก็เหตุผลที่มาประกอบวิชาชีพครูนะคะก็คือหนึ่ง ด้วยวิชาชีพครูเป็นวิชาชีพภาษาจีน ในยุคช่วงก่อนหน้านี้ครูภาษาจีนก็จะน้อยเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเผยแพร่วัฒนธรรมจีนอ่ะเราอยากให้คนไทยแบบ มีความรู้ด้านภาษาจีนมากขึ้นก็เลยตัดสินใจว่าเอออนาคตเนาะภาษาจีนมันน่าจะต้องมาแบบ ตีคู่กับภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็เลยอ่ะ มาเป็นครูดีกว่าเผยแพร่ความรู้ให้เด็กๆดีกว่า
ข้อที่สองนะคะ ปัญหาและอุปสรรคในการเป็นครู
ปัญหาอุปสรรคในการเป็นครูของยุคนี้ก็คือ ถ้าในด้านของวิชาชีพของครูภาษาจีนก็คือ เด็กไทยส่วนใหญ่เลยเขาก็จะมักยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญของภาษาจีนมากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราป้อนไปเท่าไหร่เด็กก็เขาก็จะไม่ได้มีความอยากรู้อยากเรียนก็เลยเราก็เลยต้องแบบคิดหาวิธีการต่างๆเทคนิคการสอนต่างๆเพื่อให้เด็กๆเขา ได้แบบซึมซับภาษาจีนให้มากที่สุด
ข้อที่สามนะคะข้อคิดให้ฝากให้ครูรุ่นใหม่
ข้อคิดที่จะฝากให้ครูรุ่นใหม่เหรอ ก็ ในขณะที่เราเรียนเนี่ยอยากให้เรา จดจำเทคนิคของอาจารย์ที่ใช้สอนเทคนิคของครูตอนสมัยมัธยมว่าเขามีเทคนิคการสอนยังไงเขาปฏิบัติตัวยังไงทำยังไงนักเรียนถึงแบบรักเขาทำยังไงเด็กนักศึกษาถึงรักอาจารย์ให้จำเทคนิคเหล่านั้นมาใช้ในอนาคตที่เราจะได้เจอ
ข้อที่สี่นะคะคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณ และจิตวิญญาณความเป็นครูที่ตนเป็นครูควรจะต้องมี
ค่ะแน่นอนเรื่องนี้สำคัญมากในวิชาชีพครูก็คือหนึ่งเราจะต้อง ให้ความรู้เขาโดยที่เราจะไม่แสวงหาผลประโยชน์ใดๆจากเขาเลย แล้วก็การประพฤติตนที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเขาให้เขาเห็นสำคัญมากๆเพราะว่า นักเรียนส่วนใหญ่เขาก็จะมีครูเป็นไอดอลเนาะเราก็ต้องปฏิบัติตัวให้ดีให้สมกับวิชาชีพของเราเป็นตัวอย่างที่ดีกับเขา เท่านี้ค่ะ